สวัสดีค่ะ krukwan จากช่อง Biology by krukwan นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบประสาทและอวัยวะรับความรู้สึกกันต่อค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องโครงสร้างของเซลล์ประสาทค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะว่า ระบบประสาทของมนุษย์เราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 2 ระบบนะคะ คือ Central Nervous System ระบบประสาทส่วนกลางนะคะ และ Peripheral nervous system ระบบประสาทรอบนอกค่ะ โดยระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมองนะคะ brain แล้วก็ไขสันหลัง spinal cord ค่ะ ก็คือส่วนสีเหลืองตรงนี้นะคะ ส่วนระบบประสาทรอบนอกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเส้นประสาทนะคะ จะมีทั้งเส้นประสาทสมอง cranial nerve แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลัง spinal nerve และนอกจากนั้นก็ยังมีปมประสาท nerve ganglion ด้วยค่ะสำหรับเนื้อเยื่อประสาทนะคะ เนื้อเยื่อประสาทเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนของเซลล์ประสาท nerve cell หรือเรียกอีกอย่างว่า neuron นะคะ และส่วนของเซลล์เกลียค่ะ โดยเซลล์ประสาทเนี่ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้แล้วก็ส่งข้อมูลในลักษณะของสัญญาณประสาทค่ะ ซึ่งสัญญาณประสาทเนี่ยจะอยู่ในรูปของสัญญาณเคมีไฟฟ้านะคะ และก็ในส่วนของเซลล์เกลียนะคะ จะทำหน้าที่สนับสนุนแล้วก็ค้ำจุนเซลล์ประสาทค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาศึกษาโครงสร้างของเซลล์ประสาทกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของเซลล์ประสาทนะคะ เซลล์ประสาทเนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือส่วนของตัวเซลล์นะคะ cell body ก็คือบริเวณนี้นะคะ บริเวณที่ krukwan วงกลมสีแดงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของ cell body ค่ะ ก็คือตัวเซลล์ประสาทนั่นเองนะคะ ส่วนของตัวเซลล์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนิวเคลียสสีส้มๆตรงนี้นะคะ นิวเคลียส แล้วก็ยังมีส่วนของไซโตพลาซึมที่มีออร์แกเนลต่างๆ อย่างเช่นไมโทคอนเดรีย เอนโดพลาสมิกเรติคิวลัม แล้วก็กอลจิคอมเพล็กซ์นะคะ นอกจากตัวเซลล์แล้วนะคะ เซลล์ประสาทก็ยังมีเส้นใยประสาทค่ะ nerve fiber ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือจะมีเดนไดรต์แล้วก็แอ็กซอนค่ะ เดนไดรต์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเซลล์ประสาทเซลล์นี้มีเดนไดรต์เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดนไดรต์ เดนไดรต์นะคะ จะเป็นเส้นใยประสาทที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทค่ะ โดยเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เนี่ยค่ะ ก็จะมีเดนไดรต์แยกออกมาจากตัวเซลล์ อาจจะมีแค่ 1 เส้นใย หรืออาจจะมีหลายเส้นใยแบบรูปนี้ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะคะสำหรับเส้นใยอีกประเภทหนึ่งก็คือแอ็กซอนนะคะ แอ็กซอนก็จะเป็นเส้นยาวๆมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า แอกซอนค่ะ แอกซอนจะเป็นเส้นใยประสาทที่ส่งกระแสประสาท โดยทั่วไปเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์ก็จะมีแอกซอนเพียงแค่ 1 เส้นใยนะคะ ตรงบริเวณตรงปลายของแอกซอนค่ะ บริเวณตรงปลายตรงนี้นะคะ ก็จะมีการแตกแขนงค่ะ แล้วก็ตรงปลายสุดของบริเวณที่แตกแขนงเขาก็จะเป็นกระเปาะแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า แอกซอน terminal ค่ะ โอเค นักเรียนก็รู้ถึงโครงสร้างของเซลล์ประสาทกันแล้วนะคะ แล้วนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเซลล์ประสาทบางเซลล์เนี่ยค่ะ อย่างเช่นเซลล์เนี้ยที่มีแอกซอนยาวมาก เขาก็จะมีส่วนสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเยื่อไมอีลินนะคะ krukwan ขยายรูปให้ดูชัดๆเลยนะคะ ตรงนี้เรากำลังจะมาดูที่แอกซอนนะคะ เซลล์ประสาทบางเส้นที่แอกซอนยาวมากๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเยื่อไมอีลินหรือว่า myelin sheath มาหุ้มนะคะ ซึ่งก็จะช่วยให้นำกระแสประสาทได้เร็วกว่าแอกซอนที่ไม่มีไมอีลินมาหุ้มค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า เยื่อไมอีลิน myelin sheath นะคะ ซึ่งเยื่อไมอีลินเนี่ยค่ะนักเรียนก็จะเกิดจากเซลล์ชนิดหนึ่งนะคะ เขามีชื่อว่า Schwann cell ค่ะ A double N cell นะคะ Schwann cell ค่ะ มาล้อมรอบแอกซอนแล้วก็ทำให้เกิดเป็น myelin sheath ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพตัดขวางของแอกซอนกันนะคะ ก็คือในรูปนี้ค่ะ นักเรียนคะ หาแอกซอนเจอไหมเอ่ย แอกซอนก็คือตรงนี้นะคะที่เราตัดขวางอยู่ ตรงนี้ก็คือแอกซอนค่ะ ส่วนเซลล์สีเขียวๆตรงนี้นะคะ ก็คือ Schwann cell นั่นเองนะคะ โอเค สีส้มตรงนี้คืออะไร สีส้มตรงนี้ก็คือเป็นนิวเคลียสของ Schwann cell ค่ะ โอเคนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า Schwann cell เนี่ยเริ่มที่จะมาพันแอกซอนนะคะ step ต่อไปเห็นไหมคะ พันครบรอบแล้ว ไม่แค่นั้นก็ยังพันต่อไปหลายรอบนะคะ แล้วก็หลายรอบมากๆเลยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเขาพันแน่นมาก แน่นมากๆ มากๆ มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณข้างในเนี้ยค่ะ มันก็จะมีเฉพาะเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ของ Schwann cell ค่ะ ในส่วนของไซโทพลาซึมแล้วก็นิวเคลียสก็จะถูกเบียดออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ นิวเคลียสโดนเบียดออกมาอยู่ข้างนอกตรงนี้ ตรงนี้เป็นนิวเคลียสของ Schwann cell นะคะ โอเค แล้วตรงบริเวณนี้คืออะไรล่ะ ตรงแถวนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะ เป็นชั้นของเยื่อหุ้มเซลล์ของชวานเซลล์นั่นเองค่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็นชั้นของไมอีลินนะคะ myelin sheath เป็นชั้นของเยื่อไมอีลินนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราจะดูอีกแนวนึง ก็คือตรงบริเวณนี้นั่นเองใช่ไหมคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นชั้นของ เยื่อไมอีลินนะคะ ดังนั้นเยื่อไมอีลินหรือว่า myelin sheath เนี่ยก็คือจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ของชวานเซลล์นั่นเองนะคะ เขาก็จะมีสารประเภทลิปิดเป็นองค์ประกอบค่ะ แล้วนักเรียนลองสังเกตดูว่าชวานเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาพันแอ็กซอน แต่ว่ามันจะมีบริเวณตรงนี้นะคะที่มันไม่ได้มีชวานเซลล์มาหุ้มเลยนะคะ เป็นรอยต่อระหว่างชวานเซลล์แต่ละเซลล์นั่นเอง ตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า node of Ranvier นะคะ โอเค หรือในรูปนี้ก็คือตรงบริเวณตรงนี้นั่นเองใช่ไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็น node of Ranvier ค่ะ โอเค นักเรียนก็ทราบถึงโครงสร้างของเซลล์ประสาท แล้วก็โครงสร้างของแอ็กซอนที่มีเยื่อไมอีลินมาหุ้มนะคะ การที่เซลล์ประสาทเนี่ยมีรูปร่างแตกต่างจากเซลล์อื่นๆของร่างกายก็คือ การที่เขามีเส้นใยนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย จะทำให้เขาเหมาะสมในการรับแล้วก็ส่งกระแสประสาทไปยังเซลล์ประสาทอื่น แล้วก็เซลล์อื่นๆที่อยู่ห่างออกไปนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงเนื้อเยื่อประสาทกันใช่ไหมคะ ซึ่งมันประกอบไปด้วยเซลล์ประสาท หรือที่เราเรียกกันว่า neuron นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเซลล์อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าเซลล์เกลียนะคะ เซลล์เกลียเนี่ยก็จะทำหน้าที่ค้ำจุนแล้วก็ลำเลียงของเสียออกจากเซลล์ประสาทค่ะ ทำหน้าที่รักษาดุลยภาพของสารต่างๆของเซลล์ประสาทนะคะ แล้วก็ทำให้เซลล์ประสาทเนี่ยทำงานได้เป็นปกติค่ะ ซึ่งเซลล์เกลียเนี่ยจะมีจำนวนมากกว่าเซลล์ประสาทถึง 50 เท่าเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็สามารถพบเซลล์เกลียได้ทั้งในระบบประสาทส่วนกลาง แล้วก็ระบบประสาทรอบนอกค่ะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นโอลิโกเดนโดรไซต์นะคะ ไมโครเกลีย แอสโทรไซต์ เซลล์ ependymal นะคะ ซึ่งพวกนี้ก็จะพบที่ระบบประสาทส่วนกลางค่ะ ส่วนระบบประสาทรอบนอกก็มีเซลล์เกลียเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเซลล์ satellite แล้วก็ชวานเซลล์ที่นักเรียนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วเมื่อกี้นี้นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เซลล์ประสาทเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ โดยที่เราสามารถจะจำแนกเซลล์ประสาทหรือว่าจำแนก neuron เนี่ย อาจจะจำแนกโดยใช้จำนวนเส้นใยประสาทก็ได้นะคะ หรืออาจจะจำแนกโดยหน้าที่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชนิดของเซลล์ประสาทเมื่อจำแนกตามจำนวนเส้นใยประสาทกันนะคะ โอเคเลย มีทั้งหมดอยู่ 4 แบบด้วยกันนะคะ รูปร่างแปลกๆเลยนะคะ ชนิดของเซลล์ประสาทถ้าเราจะจำแนกตามจำนวนเส้นใยประสาทเนี่ยค่ะเราก็จะแบ่งออกเป็นเซลล์ประสาทขั้วเดียวนะคะ unipolar neuron นักเรียนดูรูปแรกนะคะ unipolar neuron นักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีเส้นประสาทแค่เส้นเดียวก็คือเส้นของแอกซอนนะคะไม่มีเดนไดรต์เลยซึ่งก็จะเป็นเซลล์ประสาทที่หลั่งฮอร์โมนของสัตว์ต่างๆค่ะต่อไปนะคะเซลล์ประสาทประเภทที่2ค่ะคือเซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียมนะคะ pseudo unipolar neuron ค่ะให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะเป็นขั้วเดียวเทียมยังไงก็คือนักเรียนลองดูนะว่าจริงๆแล้วมันจะมีแอกซอนยื่นออกมาเพียงแค่เส้นเดียวเองไม่ได้มีเดนไดรต์ใช่ไหมคะแต่ว่าแอกซอนเส้นนี้เขาจะแตกแขนงออกมาเป็น2เส้นนะคะโดยเส้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ไปเป็นเดนไดรต์เนาะเพื่อที่จะไปรับสัญญาณจากหน่วยรับความรู้สึกนะคะแล้วเขาก็จะส่งสัญญาณผ่านมาทางฝั่งนี้ที่จะทำหน้าที่เป็นแอกซอนนะคะเพื่อที่จะส่งผ่านข้อมูลให้เซลล์ประสาทเซลล์ต่อไปอีกทีนึงนะคะซึ่งเซลล์ประสาทแบบนี้เราก็จะพบที่ปมประสาทรากบนของไขสันหลังนะคะ เซลล์ประสาทประเภทที่3นะคะก็คือเซลล์ประสาท2ขั้วค่ะ bipolar neuron นะคะ bipolar neuron เป็นรูปนี้ค่ะก็ตามนี้เลยเนาะก็คือมีเส้นใยประสาท2เส้นค่ะ1เส้นทำหน้าที่เป็นเดนไดรต์ที่จะรับความรู้สึกนะคะแล้วก็อีก1เส้นทำหน้าที่เป็นแอกซอนค่ะก็จะเจอที่อวัยวะรับความรู้สึกบางแห่งนะคะอย่างเช่นเซลล์ประสาทที่บริเวณเรตินาเซลล์ประสาทรับกลิ่นในช่องจมูกแล้วก็เซลล์ประสาทรับความรู้สึกที่หูส่วนในนะคะและสุดท้ายค่ะจะเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้วนะคะ multipolar neuron ก็คือรูปสุดท้ายตรงนี้ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะที่เป็นหลายขั้วเนี่ยก็เพราะว่าเขามีเดนไดรต์หลายเส้นนะคะแล้วก็มีแอกซอนอยู่1เส้นค่ะซึ่งเซลล์ประสาทหลายขั้วเนี่ยจะเป็นเซลล์ประสาทส่วนใหญ่เลยนะคะอย่างเช่นเซลล์ประสาทประสานงานแล้วก็เซลล์ประสาทสั่งการค่ะที่จะมีรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะโอเคอันนี้จะเป็นเซลล์ประสาทที่เราจำแนกตามจำนวนเส้นใยประสาทนะคะต่อไปเราจะไปดูเซลล์ประสาทถ้าเราจำแนกตามหน้าที่กันบ้างนะคะถ้าเราจำแนกตามหน้าที่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันนะคะชนิดแรกคือเซลล์ประสาทรับความรู้สึกค่ะ sensory neuron จะเป็นเซลล์ประสาทเซลล์นี้นะคะที่เป็นเซลล์ประสาทรับความรู้สึก sensory neuron นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าจะมีบริเวณที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกนะคะที่เราเรียกว่าตรงนี้นะคะเราก็จะเรียกว่า sensory Receptor นะคะ จะเป็นตัวรับความรู้สึกที่อยู่ในหน่วยรับความรู้สึกค่ะ หน่วยรับความรู้สึกที่ krukwan ยกตัวอย่างมาตรงนี้ก็คือจะเป็นผิวหนังของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยรับความรู้สึกค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซลล์ประสาทสั่งการค่ะ เซลล์ประสาทสั่งการก็คือเซลล์ประสาทเซลล์นี้นะคะ เซลล์ประสาทสั่งการเนี่ยเราจะเรียกว่า motor neuron ค่ะ motor neuron นะคะ motor neuron ก็จะนำกระแสประสาทออกจากไขสันหลังไปยังหน่วยปฏิบัติงานค่ะ จะเห็นว่าแอ็กซอนของเขาเนี่ยก็จะอยู่ติดกับหน่วยปฏิบัติงานเลยนะคะ หน่วยปฏิบัติงานเราจะเรียกว่า effector นะคะ effector ในรูปนี้ก็คือจะเป็นกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเซลล์ประสาทอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเซลล์ประสาทประสานงานค่ะ association neuron ก็คือเซลล์นี้นะคะ association neuron เซลล์ประสาทประสานงานตรงนี้นะคะ จะทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทรับความรู้สึกกับเซลล์ประสาทสั่งการนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เดนไดรต์ของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะรับความรู้สึกมาจากเซลล์ประสาทรับความรู้สึก แล้วก็ส่งกระแสประสาทไปทางแอ็กซอนเพื่อส่งไปยังเซลล์ประสาทสั่งการนั่นเองนะคะ เซลล์ประสาทแต่ละเซลล์จะสานกันเป็นร่างแหนะคะ โดยบริเวณส่วนปลายของแอ็กซอนที่มีการแตกแขนงเนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงปลายของ axon terminal ก็จะไปอยู่ชิดกับเดนไดรต์หรือว่าตัวเซลล์ประสาทเซลล์อื่นนะคะ หรืออาจจะไปอยู่ชิดกับเซลล์ของหน่วยปฏิบัติงานค่ะ ตรงบริเวณที่อยู่ชิดกันตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า synapse ค่ะ S Y N A P S E นะคะ ซึ่งถ้า krukwan จะขยาย synapse ตรงนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปนี้ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่าในส่วนของสีเหลืองนี่นะคะ ก็จะเป็นเซลล์ประสาทก่อน synapse ค่ะ pre synaptic neuron นะคะ แล้วก็ในส่วนสีฟ้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเซลล์ประสาทหลัง synapse ค่ะ post synaptic neuron นะคะ นักเรียนจะสังเกตดูว่ามันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นช่องว่างเล็กๆค่ะ ตรงนี้เราก็จะเรียกว่า synaptic cleft นะคะ ซึ่งบริเวณ synaptic cleft เนี่ยค่ะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะมีสารสื่อประสาทอยู่ตรงนี้นะคะ สารสื่อประสาทเราก็จะเรียกว่า neurotransmitter ค่ะ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนโครงสร้างของเซลล์ประสาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูเรื่องของการทำงานของเซลล์ประสาทค่ะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ krukwan จากช่อง Biology by krukwan สวัสดีค่ะ